ถึงว่าเข้าไปทำตู้บลูทูธกันเสียงกลางเขาขาดกันหมด แอมแรงจัด
ดูพร้อมกันนะครับ จะได้ไม่งง ตรงนี้เป็นความดังของ วูฟเฟอร์ ถ้ามันเขียนว่า frequency หมายความว่าเราต้องหมุนตรงนี้เพื่อเลือกความถี่เบสไปออกที่ดอกลำโพง นึกออกยังครับ ต่อมาครับ ตรงนี้เป็นความแรงหรือ volume ของเบส ถ้าเราอยากให้ดอกเบสเราดังมากๆ เราก็เร่ง volume ตรงนี้เยอะขึ้นไป เพราะมันอยู่ในหมวดของซับวูฟเฟอร์คุณหมุนตรงนี้จะไม่มีผลกับเสียงกลางแหลม เพราะมัน 2.1 แยก sub ในรุ่น ZK-AS21 ถ้าคุณเล่นตู้เปิด คุณอยากได้เบสนุ่มๆ แข็งๆ คุณต้องมาปรับความถี่เป็นอันดับแรกก่อน เลือกความถี่เบสไปหามันก่อน พอคุณได้ความถี่นุ่มเบสนุ่มแข็งที่คุณชอบแล้ว โดยเฉพาะตู้เปิดมัน control ง่าย แต่ถ้าเป็นตู้ bandpass ตัวใครตัวมัน คุณไปมั่วกันเอาเอง เพราะไม่รู้ว่าคนทำตู้ให้คุณ pot มันขนาดไหน ต่อมาครับ คุณต้องมาปรับความดังต่อ พอคุณจูนความถี่ได้แล้วที่คุณอยากฟังตู้นั้นแล้ว ปิดก่อน คุณต้องมาที่ความดังต่อ เพิ่มเบสความดัง พอเพิ่มเบสความดังได้แล้วก็จบแล้วครับ เสร็จแล้วการควบคุมลำโพงเบส ต่อมากลางแหลม กลางแหลมสองปุ่มนี้ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เอาไว้ control ตู้กลางแหลมซ้ายขวา เห็นไหมครับมันเขียนว่า balance channel คือข้างซ้ายขวาเนี่ย BL อะไรเนี่ย ผมมองไม่ชัดหรอก RL อันนี้คืออะไรวะ แหลม อันนี้คือเบสที่จะไปเข้ากลางแหลม แหลมกับเบสที่จะไปเข้าลำโพงกลางแหลม channel ซ้ายขวา ควบคุมที่ข้างละ 220 วัตต์ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น volume master ที่จะเปิดให้สัญญาณเข้า มันแยก sub อิสระ มันเป็น pre แยก sub อิสระให้คุณแล้ว คุณจะไปต่อ pre เพิ่มทำไม นี่คือเหตุผล ใครเข้าใจลืมตาสว่างครับ มันจะ control ยากนิดนึงนะ เราต้องปรับไปด้วยนะกันลำโพงมันขาด เราจะไม่รีวิวบ้าพลังนะครับ เราเล่นเพราะว่าให้มันทนทรหด พ่อค้าหรือนักร้องพูดเหมือนนักร้องเพลงแล้วอุ้ยน่ารักมากเลย คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแล้ว
หายเข้าไป